สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวกาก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 หมูนะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยลุงกับป้า พุทธมณฑลสาย3ค่ะ มีทั้ง ก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งน่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ก็จะมีมะนาวสดนะคะ มีกากหมูกรอบๆลูกชิ้น หมูสับ หมูเด้งนะคะ แล้วก็พร้อมกับน้ำซุปร้อนๆนะคะ ส่วน ก๋วยเตี๋ยวน้ำก็น่ากิน ก็จะมีเครื่องเคียงเป็น เกี๊ยวทอดนะคะ แล้วก็กากหมู ย้ำความอร่อยอีกรอบนึงกากหมู นี่ซูมเข้าไปกลืนน้ำลาย ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ ต้มยำน้ำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ กากหมู เรามากินกันค่ะ น่าทานสุดๆไปเลย เรามาเริ่มกันที่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมูเน้นๆนะคะ ตามด้วยกากหมู ชิ้นเบ้อเร่อ แล้วก็จะเป็นหมูเด้งนะ เต็มคำเลยหมูชิ้น เส้น จุกๆนะจ๊ะ อร่อยไปเลย ฟินเฟอร์ต้องขอยกนิ้วให้เลยนะคะ การันตีความอร่อย สุดยอด หลังจากกินเสร็จแล้วก็มีความสุขนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ